โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบขอเสนอผลการปฏิบัติงานความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ 1. การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด โดยครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร นิเทศติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญกำหนดให้ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชา และสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา วิเคราะห์แก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบได้ขับเคลื่อนการบริหารงานของสถานศึกษา ด้านวิชาการบริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารงานทั่วไป บนพื้นฐานของกฎหมายระเบียบข้อบังคับ และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมพัฒนาบริหารกิจการนักเรียนและพัฒนานักเรียนทุกคนให้ได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิตในด้านของความปลอดภัย และทักษะอาชีพ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนของสถานศึกษา โดยส่งผลงานของสถานศึกษาเข้ารับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2566 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบได้นำแนวคิดการบริหารสถานศึกษามาออกแบบรูปแบบที่ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงคุณภาพขึ้น โดยใช้รูปแบบสะพังโมเดล เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ซึ่งสามารถอธิบายความหมายและรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้
S. Service.
หมายถึงการให้บริการ การให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจและเกิดความชื่นชมองค์กร
A. Activity.
หมายถึงกิจกรรมการปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์กับบุคคล ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน
P.
Plan and presentation.
หมายถึงกระบวนการของการพิจารณา ตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอะไรอย่างไร มีการเลือกวัตถุประสงค์ นโยบาย โครงการ และวิธีปฏิบัติเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และการนำเสนอเพื่อให้สอดคล้องกับการวางแผน
U. Unity.
หมายถึงความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวกัน ความปรองดองกัน ร่วมใจกัน ปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามที่ต้องการเกิดงานการอย่างสร้างสรรค์
N. Network.
หมายถึงการให้บริการ การให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนินการ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจและเกิดความชื่นชมองค์กร
G. Goal.
หมายถึงการกำหนดสิ่งที่ต้องการจะทำมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ เพื่อที่จะทำความตั้งใจเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ พัฒนาและสร้างเครือข่าย ประสานความร่วมมือเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อาทิ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองสะพัง จัดกิจกรรมวัยใสใส่ใจสุขภาพเป็นต้น 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรม ประชุม ศึกษาดูงานเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ระดับประเทศได้รับรางวัลโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้นปี 2566 ถึง 2569 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระดับภาคได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับ 11 การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2566 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก จากเขตตรวจราชการที่ 12 ระดับเขตจังหวัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ตามโครงการส่งเสริมเยาวชนลูกเสือมีระเบียบวินัยในสังคม ประเภทลูกเสือสำรอง ปีการศึกษา 2566 ระดับจังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การประกวด IQA Award ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2566 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปี 2566 โรงเรียนขนาดเล็ก ด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาเพิ่มขึ้น3%ขึ้นไปจากปีการศึกษา 2564 ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวเนตรนภามาลาหอม ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการ IFTE ด้านการจัดการเรียนรู้ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวปริชัด 400 คำ ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการ IFTE ด้านการจัดการเรียนรู้ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวกุหลาบไทยบุญทรัพย์ ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการ IFTE ด้านการจัดการเรียนรู้ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวมยุเรศเกตเพชร ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการ IFTE ด้านการจัดการเรียนรู้ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวดลภาแก้วจันทาได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการ IFTE ด้านการจัดการเรียนรู้ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวปริชัด400 คำได้รับรางวัลระดับดีมาก การประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งนี้โดยการศึกษาเดิมมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียน เกิดการปฏิบัติและการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดมีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ให้ประสบความสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหารเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน วิธีการดำเนินการให้เหตุผลบรรลุ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดที่เหมาะสม 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด 4. ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ผลการพัฒนาที่คาดหวัง 1. เชิงปริมาณผู้เรียนในปีการศึกษา 2566 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้น3% จากปีพุทธศักราช 2565 2. เชิงคุณภาพโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูไปใช้ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน มีความวิริยะอุตสาหะ เคารพเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ใช้ภาวะผู้นำเป็นพลังในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานภายใต้ความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย อาทรต่อครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ให้เกียรติต่อทุกคนด้วยความเสมอภาค